สำหรับเบรกนี้นะคะเรียกได้ว่ามีเรื่องที่จะต้องมาเตือนภัยกันเยอะเลยค่ะมาเริ่มต้นที่กรณีของผู้รับเหมารายหนึ่งในโคราชค่ะออกมาเรียกร้องผ่านสื่อว่าถูกมิจฉาชีพเปิดเพจ Facebook หลอกให้ซื้อสลากหมายเลขท้าย2ตัวงวดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยใช้รถจักรยานยนต์เป็นรางวัลล่อใจนะคะสุดท้ายทำให้เขาเนี่ยเสียเงินไปเกือบ 10,000 บาท นายจงรักวางกลางชาวตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนเพื่ออยากที่จะเตือนภัยให้กับสังคมนะคะหลังจากที่ถูกมิจฉาชีพเปิดเพจ Facebook หลอกให้ซื้อสลากเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาในราคาเลขละ 900 บาทโดยเขาเนี่ยซื้อไปทั้งหมด 10 หมายเลขค่ะรวมเป็นเงินกว่า 9,000 บาทนะคะ ทางเพจก็ได้มีการแจ้งว่าผู้ที่ทายถูกจะได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์ราคา 50,000 บาทแต่หลังจากที่เขาตกลงโอนเงินกลับพบว่าเพจดังกล่าวได้ปิด Facebook หนีไปเลยและไม่สามารถติดต่อได้อีกจึงได้นำหลักฐานการโอนเงินไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.โนนสูงเพื่อขอให้ติดตามเจ้าของบัญชีคือนายรณชัยทองหอมเป็นบัญชีของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเพื่อที่จะได้นำเจ้าตัวเนี่ยมาดำเนินคดีเพราะเป็นเลขบัญชีปลายทางที่ระบุให้นะคะให้นายจงรักโอนเงินค่ะ
ถ้าเราถูกเราจะได้อะไรพี่
ได้รถมอเตอร์ไซค์เป็นไอ้150ไอ้นั่นไอ้ KR นะครับ
อ๋อราคาประมาณเท่าไหร่พี่มอไซค์อ่ะ
ราคา มันพร้อมแต่งพร้อมแรงน่าจะอยู่ประมาณ7,000 ถึง 80,000นะครับ
อืม คราวนี้ เบอร์ที่เขาขายนี่เป็นเลขสองตัวใช่ไหมครับ
ครับผมสองตัวล่างครับ
ขาย ราคาเท่าไหร่ครับ
สองตัวล่างเบอร์ละ900ครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะพบว่าพฤติกรรมของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้คือเปิดเพจ Facebook ระบุว่ารับทายผลเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยระบุนะคะว่าผู้ที่ทายถูกจะได้รับรางวัลเป็นรถจักรยานยนต์มูลค่าประมาณ 50,000 บาททำให้ผู้เสียหายส่วนใหญ่ค่ะฟังแบบนี้แล้วก็หลงเชื่อกันโอนเงินจองซื้อเลขท้าย2ตัวเป็นจำนวนมากแต่หลังจากโอนเงินไปแล้วกลับไม่สามารถติดต่อกับทางเพจได้รวมถึงช่องทางการติดต่ออื่นๆก็ถูกตัดขาดไปนะคะซึ่งทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยขณะนี้ต้องเร่งสืบหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป ก็นำเรื่องนี้มาเตือนภัยกันนะคะคุณผู้ชม